ไม้ละ5 บาท ถ้ามีลูกชิ้นด้วย10 บาท 5 บาทเหมือนเดิม คิดว่าจะพอไม้5 บาท ผักนี่ตะกร้าหนึ่งเจ้าบาทครับ
ขีดละ5 บาท
ขีดละหาร่วมกันไหนเนาะ
รวมได้ครับ
ครับ เมื่อกี้บอกว่าไม่ครับรวมแม่ทุกอย่างนะครับ10 บาทขีดละ10 บาท อย่างแรกผมจะรวมมาก่อน ช่าง หยอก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 ครับหยอก รวมได้ทุกอย่าง
โดนเลยลูก
ใจเยอะเลยครับ หมดไปแล้วประมาณ เอาอีกแล้ว <laughs> นี่ครั้งที่สองครับที่ลืมเงินทอน เนี่ยครับตัวนี้ในระหว่างที่เดินตลาดนะครับ ก็ได้ของมาแล้วที่ว่าพอแล้ว แต่ทีนี้ได้ยินเสียงรำนะครับ เสียงรำไม่รู้ว่าเป็นเสียงใครเป็นการเปิดเพลงหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวไปดูครับ
ไอ้บ้าเป็นมือคีย์บอร์ดชั้นดี ตื่นมาตี
ต่างมาเถอะ ขอบคุณยายยาไส้ครับ ขอบคุณครับยายยาไส้ครับก็มีความสุขความเจริญนะพี่น้องเด้อครับของตลาดของเขาก็บริยายไปใส่ครับอยู่หมองนี้คือเก่าคือเดิม
จบนะครับสำหรับหมอลำมืออาชีพเคลื่อนที่นะครับมีงานที่ไหนก็จะมีเขาที่นั่นนะครับ
อาทิตย์หน้าก็มีคือเก่าเด้อตลาดแต่ว่าหมอลำบ่มีเด้อ
อย่าลืมนะครับ
<laughs> ติดการติดงานหมอลำกับสิบ่ได้มาครับพี่น้อง
ทุกวันเสาร์นะครับวันเสาร์
ครับแล้วหมองได้เพิ่นก็จ้างไปก็มีครับจ้างด่วนๆก็มีเนี่ยมันก็เลยตั้งหลักครับบ่ทันดอกหมอลำก็เลย
ก็จะมีงานอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ งาน ตลาดบ้านเมืองลิงนะครับอยู่ที่ ปั๊มตาดาวแวะมาดูได้นะครับแล้วก็จะมีงานดีๆอย่างนี้นะครับจาก
อะไรแค่ใจพี่น้องขอบคุณทางเจ้าของจากตลาดนัดแล้วด้วยครับทางเจ้าของปั๊มน้ำมันฮานาเม
แล้วมาคอยชมกันอาทิตย์หน้าเสาร์หน้าครับเสาร์หน้า
ครับสิ่งใดไม่สมมาพาควรการแสดงไม่สมมาพาควรในวันนี้ชาวทีมงานน้องติดขอยกมือขึ้นหนึ่งขอกราบขออภัยณที่แห่งนี้ด้วย